ถ่ายคลิปนำเพิ่นอยู่บ่บ่ต้องถ่ายเนาะ
ครับเอาตัวเลขเพิ่นครับเอาบรรยากาศวัดเพิ่
เอาแต่ตัวเลขก็พอแล้ว
อันนี้คือเลขของอันสายด่วนที่สองนี่บ่
นกับพ่อ
สายด่วนที่แรกนี่ล่ะ
โอ้ฮะบ่แม่น
สายด่วนงวดก่อนนั่น
อัน แม่นั่นมีสายด่วนสองสายได้แม่จำได้บ่นี่
จำได้อยู่
เออนั่นล่ะ อันนี้เป็นสายด่วนที่สองอันที่มาใหม่ของอาจารย์
มาใหม่อาจารย์
แม่นบ่ล่ะ
ของอาจารย์มาจากอุบลเนาะครับ
มาจากอุบลแล้ว
ปูอุบลเนาะครับเนาะ
จักฮอดชื่อ พ่อสงชื่อเล่า
ปูนี่บ่ครับ
พ่อสงปูวัง
ปูหวัง
ปูวัง
ปูว่างเนาะครับเนาะมันปูหวัง
โอ้เฮาก็ ลาปูหวังเนาะตอนเฮาเขียนน่ะเนาะ
ปูวังชื่อเพิ่น
ครับ เลขเพิ่นเปลี่ยนบ่แม่
เปลี่ยนนั่น49ตัวหนึ่ง49 49เพิ่นว่าตะกี้มันเป็นข้างล่างบัดนี้มันสิเป็นข้างบน
ค่ะ
มันสิเป็นข้างบน
49นั่นเป็นข้างบน
ง่ายแล้ว
แมน
ข้าง
บัดนี้
ง่ายแล้ว
ล่างเป็นตัวใดครับแม่
ข้างล่าง42ตัวเดียวเด้อว่าซั่น
42ตัวเดียวครับ
42ตัวเดียว บ่หลายตัว
เอาพี่น้องอย่าว่าสั่นสี่เด้อตัดผมฟ้องสั่นเรา
ตัดผมพร้อม
เรื่องเลขสู่กันฟัง
แมน
แมรี่ก็อยากเว้าสู่ฟัง
อยากบอกอยู่แล้วล่ะ
แนวมักบ่
แนวมัก
พี่น้องเขาก็บ่มักกระดอเนาะ
มัก บ่เดี๋ยว
เฮาผัดมักเนาะ
เขาบ่เด่นเด็กเด้น่ะเด็กน้อยมันน่ะ
บ่
ซุ่มน้องซุ่มมึงเขาบ่เด่นเด็กเด้ เด่นแต่แม่กัน น้องเคยเพิ่นก็ซื้อน้ำอยู่ดอกเทียละ500อยู่
ค่ะ
เทียละ200 300
อัน พระอาจารย์เพิ่นโทรมาจากเทื่อแล้วแม่
ผู้มานี่แหละเสียที่สอง
มาเทื่อที่สอง ที่แรกเฮาก็บ่ได้ลงให้ FC เบิ่งเพราะว่าเฮาบ่ฮู้
บ่ เฮาบ่ฮู้
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นพอร้องเพิ่นนั่นพอสูงคือเพิ่น
ค่ะ
ว่าร้องอัน FC ให้แน่นำเจตังแน่เด้อท่าน
ค่ะ
เราไปเปิดพ่อ
จ้ะ
พอดีกัน ลงแล้ว
เปิดพ่อเบอร์โทรเจ้าพอดีเนาะ
ของเราก็ลงอยู่บ่แม่นบ่ แม่น
ก็เลยว่าอยากให้ลง
อยากให้ลง
เพื่อได้เฮ็ดบุญนำกันสิบอกเพิ่นว่า
น้ำเจตังเด้อ เพิ่นว่าจังได้ข้อมูลทั้งท่าน้ำกันกัน
เนาะแม่เนาะ
คันมันเด็กเขาบ่ได้ว่าแล้วเด็กเขาเนาะ
เดินทางไปหาปูเนาะครับเนาะ
ไปบ่ฮะ
ครับอุบลกับบ่ไกลปานใดดอกครับ
บ่ไป
ครับ
ค่าน้ำมันเดือดจักพัน
ขอให้ถูก3 โต
ขอให้ถูกสามตัว
เดี๋ยวว่าสามสองสองถือหลายก็ได้ไป
แม่นถือเป็นแสนบางแน่น่านั่ง
เนาะแม่
ครับ
ถือเป็นแสนบางแน่หันบ่ไปซะแน่
บ่แสนมันก็ได้ไปเนี่ย
ได้ค่าน้ำมัน
เนาะ
40,000 50,000 ก็ยัง
มันอยากไปโลดคันว่ามันถือค่ะ
แม่น
มันเป็นฮึกๆเขาโลดเด้
แม่น
เออ
หากินแนวนี้ล่ะเฮาจังสิรวย
ทำบุญเนาะครับเนาะ
ทำบุญพร้อม
ครับ
เกิดชาติมาก็ทำบุญหลายเฮาก็ได้บุญหลาย
หากินแนวนี้จังสิรวยเฮา
ด้วยตัว
เป็นเด็กปูว่างเนาะแม่เนาะ
ปูว่าง
ครับปูวังเพราะมันปูวังเนาะครับเนาะ
บ้านมันว่างนี่ล่ะ
ปูวัง ครับ
หันบ่ นั่นฟังผิดว่ามันบ้างนี่ล่ะแม่ก็จำได้อยู่
ฟังไม่ผิด ถ้าฟังบ่ผิด
ปูวังเมืองอุบลเนาะครับเนาะ
แม่น
เลขมันเปลี่ยนบ่ครับ
เปลี่ยน
อืม
เป็น49ข้างบน
ครับ
อันสามตัวเพิ่นเอาศูนย์ศูนย์ใส่เด้ ศูนย์กับห้า
โอ
กับแปด้
ครับครับ มันจะเป็น 049
เก้า มานี่ก็549
ครับ 049นะครับเนาะ
ค่ะ
049 549ลักลอยขึ้นเอาเด็กศูนย์กับเด็กขานะครับเนาะ
กับเลขแปดตัวหนึ่ง เพิ่นบอกวางเว้น
549สิบ่ครับ
เพิ่นบอกวางเว้น แต่ว่าบ่หลายตัวได้หรอเนาะนะ
จ้ะ
ตัวเดียวแต่ว่าเด็ก หลักร้อยมันคือ นั่นแหละเฮ็ดจังซั่นล่ะ
049 549 849
849
ครับ แต่ข้างบนเพิ่นเน้น49สองตัวเนาะครับเนาะ
94ก็นิ่งคือกันล่ะ
อ๋อให้ไปกลับไว้
ให้ไปกลับไปก่อน
ครับ
เพิ่นถือมาจากหวดแล้วแม่
บ่ได้ถามเพิ่นเลย
เนี่ยคือพ่อถามเพิ่น
ได้ยินเพิ่นแต่บ้าน สิถามเพิ่นอยู่ดอกม่วน
ว่าเลขมันเขาบ่บ่เขาบ่ ส่วนมากมันเขาบนเขาล่าง
ดีใจแน่แต่ว่ามันเข้าทั้งบนทั้งล่างมาหัน08กับ05
อ๋อเราว่าน่ะ
บ้า
เราเว้ามันบ่นี่
แล้วเว้า
เฮาก็ยังบ่ฮู้ไงเพราะว่าเฮาบ่เคยตามเพิ่นนะ
บ่เคยตามเพิ่นห้องกันตือ งวดแรกนี่เนาะ
จ้ะ โอ้ยบัตรซอยก็สวยรถอันนี้เอาแว่นตามาให้นะบ่เห็นหุ่ง โอ้ยขาดแว่นตาบ่ได้เดี๋ยวสิต่อตีนให้แม่จักหน่อยก่อน เอาออกหน่อยๆพอสวยพองาม
เนาะ พ่อไปง่ายมากง่าย
เอาแค่หน้าตานิดหน่อย
คนอะไรสวยจังค่ะ เลขก็ถือสวยก็สวย
ถือเลขแน่พ่อได้ค่าสร้างนี่ค่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สร้างเฮ็ดคอกหมู6,000เลย
ปรับปรุงใหม่เนาะครับเนาะขอบหมูเนาะ
แม่นตัดใหม่
บูรณาการใหม่โอ้ยงามบัดนี้
ตัดผมฟรีใครบอกเลขถูก <laughs> มาถูกกันตาย
ถือแล้วถือแล้ว
ซึกแล้วน้องแม่เนาะ
งวดนี้ละมันสิถือ
ค่ะ
งวดนี้ละถือ
ตัดให้อีแม่
สิไปซื้อไสนอ เด็กเขาจังบอกกัน
ฮะ บอก
ยันมึงจะเข้าเจ้าจ่ายครึ่งหนึ่งเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่แม่
แม่นบ่แม่
หวยของเจ้าของของลอตเตอรี่ ซื้อละบ่นั่งซื้อได้จักไหวแล้วซื้อบ่
ฮะ บ่ทันได้ซื้ออยู่
เจ้า พอออกเพิ่นนั่นเพิ่นซื้อได้16ใบ
ผู้ใด ผู้ใดซื้อได้สิ
42 ผู้นี่แหละผู้
ผู้บอกนี่
อุบลนั่นล่ะ
โอ้
เพิ่นว่าโอ้ยให้ไงเขาสิได้อันพ่อโถงว่าจัง
จ้ะ
คือแล้วพ่อโถง
จ้ะแม่
เพิ่นก็ หูจักข่อยเด้
เบิ่งในคลิปเนาะ
เด็ก สิได้อัน ติดตามตลอดได้บัดนี้
เออ
แม่ข้างล่างมันให้42ตัวเดียวโคโลนี่เนาะ
42ตัวเดียวคน
ครับ ก็ให้ขึ้นบนเลย
บ่
ครับ
เอาก็ซื้อกระบุนตารางตัว
คนประมาณนี้
นะเป็นเด็กแนวทางของปู่วังเมืองอุบลเนาะครับเนาะ
ผู้หวังผู้ว่าง
ปู่วัง เมืองอุบล สำหรับแนวทางบนเพิ่นให้2ตัวคือ4994ให้กลับไว้เนาะครับเนาะ
9449 9779บ่หลายตัวได้หรอเนาะ
ครับ ครับ
ซื้อตัวละ100ก็เบิด400นึง400 500กลับไปกลับมา
นี่79แล้วหมอแม่
97ตัว
ก็97เนาะครับ
แม่แต่นั่งย่องลงคลิปให้เพิ่นแล้วนี่97กับ42
ครับ
เอาจังซี่
แม่นบ่ล่ะ
94กับ7997แนวทาง2ตัวให้มา
แม่
สำหรับ3ตัวเป็นให้
ขยับเก้าอี้ผมหนูบ่ได้เอาปลั๊กหน่อยมา
049 549แม่โนแม่
ถึกแล้วถึกแล้ว
ครับ
ถ้าไปตัดผมนะก็สิว่าสรุป
ซื้อเลยบอกแม่
ที่ฟังเนาะ
นั่นเนี่ย
2 ตัวก็49กับ79นะครับเนาะ49
ได้
79นี่เป็นแนวทางบน ตารางอ่ะ
42ตัวเดียว
42ตัวเดียวแคนไม่ต้องขึ้นบน อาจารย์เพิ่นเน้นให้แบบนี้เนาะครับเนาะ
นี่49
ครับ
97มันก็นี่คือกัน
เลขกระโบหลายตัวเนาะครับเนาะ
เพิ่นก็สิสงสัยนะเนาะ
ครับ
สงสัยแม่
ได้เฮ็ดสองตัว ได้เฮ็ดสองตัว49กับ97
แต่ว่าเพิ่นเพิ่มลักลอยมาเพิ่นโทรมาบอกไว้แม่
โทรมาบอกแม่เดียว
ครับ
ว่า
บอกมื้อนี้บอกครับ
บอกบางเทียง
โอ้
โอ้ได้มาบ่แม่
ไวๆเนาะครับเนาะ
ได้มามือนี้เด้
ครับ
ป้าแสดงว่ามาแบบบ่ได้นัดกันเลยตัวนี้
เนาะ บ้านเดียว
049 549 849
จะได้หูจักเลขเพิ่นก็มาหาแม่
ทุก ครับ
ทีเดียว
ดวงที่ได้เฮ็ดบุญตัวนี้
เรื่องสิได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเพิ่น
ได้บุญน้ำกันก็สิได้เฮ็ดตัว
สืบไปอยู่แม่อุบล
<laughs> เบิ่งกันเด้ออีแม่ข้าหมูค่ะ
ไป ข้าวหมูข้าวหมูน้อย
บ่แม่นบ่อยากไปเด้
อยากไปอยู่เด้
ผู้ถือกระจอกที่พาไป
อาตุ้ยผู้ขางเฮียนเพิ่น เอาเฮียนเอาเพิ่น พาแม่ไปหาอาจารย์ ว่าบ่เสียหรอกอาจารย์บ่เสียหรอกเสียเงินหลายปานนี้ปะนะ
ครับ
จักใครบอกให้ไปซื้อหลายปานนั้นเนาะเบิด20,000นะลูกเฮ้ย
<laughs> ยังคือเบิดหลายแท้
<laughs>
มันซื้อตัวละแสนสองแสนเนาะ
เอาสิ
กักกำเงินล้านเนาะครับเนาะ
เอาเขาก็ซื้อหลายแท้
ซื้อบักหลายเนาะ
อืม
คันถือก็สิได้บักหลายคันดุบ
จ้ะ
คันว่าถือมันหนูดุบหลายเนาะ
จ้ะแม่
ตัวเรียงถูกกันเนาะแม่เนาะ ตัวเนี้ยเนาะ
ถูกนี่ล่ะนี่ล่ะ
ครับ
โชคดีจนเจ้ามาหาแม่บุญธรรม
ครับ
ก็ได้บอกเลขสามตัวจังซี่แล้ว
โอ้สาธุ ครับ ได้เลขสามตัวพร้อมได้สองตัวพร้อม
ลงคลิปบ่หรอ ลงคลิปเรียบร้อยแล้วบ่
ยัง กำลังอัพ
นี่ก็บอกดีแต่นั่นตัว
ครับ
คันเลขเขานี่นะ ดีคักเด้อหลาย
ขอเป็นเขาเนาะแม่เนาะ
ว่าจะว่ามันเขา
โอ้ร้านตัดผมทำไมบรรยากาศคักแท้นะ
ทงหน้าเย็นดีก็
ครับ
ผู้ใดมีเลขเด็ดก็บอกตีค่ะจะได้ตัดให้เนาะ
แม่น
แต่ว่าหักเลขจะให้ถูกๆเนี่ยเด้อ
ให้ถือ
เนาะแม่
คันถือตามตัวจะแม่นสิดีหลายเนาะล่ะ
ครับ
โอ้ยบ่แม่นไรหน่อยเด้อผู้ใดก็ได้
ค่ะ
โทรมาฮอดกรุงเทพเนาะ
โทรมาถามแม่เหรอครับ
โทรมาถามแม่เพิ่นลงคลิปเจตังจันเจตังเพิ่นก็รู้จัก
ครับ อืม ครับ
จ้ะ
อีแม่ว่าซั่นอันหนูแฮงทุกข์แฮงยากเป็นหนี้เป็นสินอันหนูก็เป็นโรคมะเร็งพะนะ
ว่า
ครับ
จ้ะ
อัน ไปทำงานก็อึดๆอยากๆอดสาไปทำงานบ่ไปทำงานก็บ่มีเงินซื้อยาหนูเคยซื้อตัวละ100
ครับ
200แล้วว่า
ครับ
จ้ะแม่
คันแม่นถือกันพอได้กินในท่านน้ำแม่ล่ะพะนะเราว่าเราบอกดีดีอยู่กรุงเทพฯนี่
ครับ
แม่ก็เลยมี FC ไปนำเลยเนาะ
อื ม
มี FC ไปนำเลย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นเปิดพ่ออยู่ FC
เพิ่นได้เบอร์โทรแม่เพิ่นก็โทรมาหานะครับเนาะ
แม่น
ขอให้โชคดีนำกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับเด้อ
คันได้เบอร์โทรแตะงวดก่อนนี่ถือเครื่องบนเครื่องล่างนี่เพิ่นว่า
ครับ
บอก
08กับ 065
บอก โอ้
เฮาหันบ่ได้ เพิ่นก็
จ้ะ
เปิดหาเนาะ
ครับ
ตัวที่พ่อเนาะ
จ้ะแม่
มันก็บ่แม่นเฮา
อืม
ทำงานโดนๆเฮาก็มีสายนี่
จ้ะ
แม่ก็เฮาก็ลงเด้เนาะนาง
แม่น
เบอร์โทรแม่ก็เฮาก็แจกจ่ายไปเพิ่นเห็นเบอร์โทรเพิ่นก็โทรมาโลด
ครับ
ผู้ชายก็
โอ้ปูว่างเพิ่นเห็นเบอร์โทรแม่เพิ่นเลยโทรมาหาแม่มาแบ่งปันตัวเลขเนาะครับเนาะ
แม่น
อืมงวด
เพิ่นก็บอกเลขแม่
ครับ
ชัดๆเลยเดียว
ครับ
บอกชัดๆเลย
บอกชัดๆได้42ข้างล่างตัวเดียว
ครับ
ให้ถืองานนะแม่เนาะ
จ้ากูถือแน่นอนขนาดนั้นนะ
แม่น
ถือเลยถือเลย
FC เพิ่นถูกนำแน่ พระเจ้าก็ติดตามแม่ลี่
ให้เพิ่นได้ใส่หนี้ใส่สินให้มีกินมีใส่เนาะแม่เนาะ
โชค
มีกินมีใส่
โชคงานเพิ่นก็ให้ผู้บอกอยู่ดอก
ครับ
FC เพิ่นบ่เคยแรงน้ำใจเด้อ FC
บ่ บายจังสันล่ะ
แฮงอยากให้
เดี๋ยวโทรมาแล้วบอกเลข ขอฮอด หมายเลขบัญชีแม่เนาะ
ครับโอ
โอ้ย้แม่เอาให้บ่เป็นดอกลูกหล่ะเลขบ่ถือ
เพิ่น ครับ
ให้ถือ
ว่าซั่นน่ะ
ครับ
ให้ถือซะก่อนเนาะแม่เนาะ
ให้ถือซะก่อนแม่
<laughs>
ให้บ่เป็นดอกลูก
ใส่เบิ่งงามแล้วบ่
ครับ
งามบ่งามบ่
โอ้ยสวยแล้ว เดี๋ยวมองนี่ก่อนแม่ ปกติก็อันตัดผมมันต้องส่องกระจกอันนี้นะ
คันถือกัน แม่ขอหมายเลขบัญชีได้แม่
อืมเพิ่นจะมารวมทำบุญนำเนาะแม่
แม่น ทำบุญทำทาน
ครับ
ถือหน่อยก็ให้หน่อยถือหลายให้หลายได้แม่
ครับ
นะ
เพราะว่า
เพราะว่า เขาก็เอาไปทำบุญคือเก่าเนาะล่ะ
ครับ ทำบุญเพื่อหนุนดวงเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแม่หนูกระจดลงไปแล้ว
ลดลงแล้วบ่
ทำบุญเก้าอี้นั่นแหละ
หมุนเก้าอี้เนาะ
น้องกระจด
อ๋อแม่ก็ทำบุญเก้าอี้ไปนำบ่ครับ
100 อะเด้มือ
อ๋อครับ
ธรรมดาได้พี่น้องเอ้ย
เป็นธรรมดาเด้ติ
ครับ
ใจบุญเพิ่นเอาให้เจ๊ตังเจ๊ตังหาว่าเอาเฮ็ดบุญนำกันเลย
เฮ็ดบุญนำกันเลย
ครับ ครับ
เจ๊ตังก็เลยเอาเฮ็ดบุญ
สาธุคุณแม่ขอให้คุณแม่มันหมานงวดนี่
สาธุ แม่นั่งก็หนูปัดให้หนู
สาธุสาธุ
ครับ
ปัดให้
ให้ได้กำเงินแสนเด้อแม่เด้อ
กับเงินแสนเงินล้านน่ะ
ครับ
ซื้อว่าหัน12 ใบยังบ่ถูกจักใบ
ครับ
ข้างบนข้างล่างก็บ่ถูกลอตเตอรี่ เขาเจ้าบ่ปล่อยมาทางเฮาบ่หั่นล่ะ
ครับมันยังมาหอด เนาะครับเนาะ
คือบ่ฮอดกาฬสินธุ์จักเทื่อเนาะ
ครับ มาหอดบันนั่น <laughs> โพ้นสว่างจะเกลือนี่เด้อรางวัลไง
เนาะ ฮอดบ้านโพนสว่าง
ไปเบิ่งอยู่ฝากไปเด้อสิถ่ายรูปให้เบิ่งอยู่
ครับ รางวัลที่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
ถ่ายรูป
ว่าสวยหรือเปล่านะ
เอาแง่งแบนมาแง่งก็ได้ตัวสิไปถ่าย